เข้าเกาะสมุยต้องสแกน คิว อาร์ Code สำหรับผู้ที่เดินทางเข้าเกาะสมุย ให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code สมุย Health Pass ตั้งแต่ต้นทาง โดยการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เมื่อทำเสร็จแล้ว ท่านจะได้รับ คิว อาร์ Code ประจำตัว ให้ทำการถ่ายรูปหน้าจอเก็บไว้ เพื่อคัดกรองกลุ่มเสี่ยง ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามคำสั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อถึงท่าเรือเกาะสมุย หรือสนามบินสมุย ให้แสดง คิว อาร์ Code ประจำตัวต่อเจ้าหน้าที่ณจุดคัดกรอง เมื่อเดินทางไปถึงที่พัก ให้แสดง คิว อาร์ Code ประจำตัว อีกครั้งต่อพนักงานของที่พักเพื่อคัดกรอง ผู้ใช้บริการในพื้นที่เกาะสมุย ตามมาตรการของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเกาะสมุย เมื่อเดินทางไปยังร้านอาหาร ส่วนราชการหรือกิจการอื่น ๆ ให้แสดง คิว อาร์ Code ประจำตัวก่อนเข้ารับบริการทุกครั้ง สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเกาะสมุย ให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code สมุย Health Pass เช่นเดียวกัน เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับ คิว อาร์ Code ประจำตัว ให้ถ่ายรูปหน้าจอเก็บเอาไว้ ชาวสมุยร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า เข้าเกาะสมุยต้องสแกน คิว อาร์ Code สมุย Health Pass
สวัสดีค่ะบานาน่าแฟนซียินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้ามีการจองห้องพักไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับผม
ขอหมายเลขการจองหน่อยได้ไหมคะ
มีครับสักครู่ครับ เลขที่ห้าสี่ห้าเก้าเก้าหนึ่งครับ
ห้าสี่ห้าเก้าเก้าหนึ่งนะคะ เจอ booking ของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าพักวันที่ ยี่สิบสี่ เช็คเอาท์วันที่ ยี่สิบหก สามวันสองคืนนะคะ
ถูกต้องครับ
ขอสอบถามคุณลูกค้านิดนึงนะคะ ว่าลูกค้าได้ทำการสแกน คิว อาร์ Code ของสมุย Health Pass ไว้หรือยังคะ
มีครับ เป็น คิว อาร์ Code เดียวกันที่สแกนที่สนามบินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้ากล้องเว็บแคมได้เลยค่ะ
เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขอทราบชื่อผู้เข้าพักทั้งชื่อและนามสกุลค่ะ
ชื่อนายตรวจสอบระบบครับ
โอเค ลงทะเบียนถูกต้องค่ะ
ผมสอบถามนิดนึงนะครับ ที่สแกนที่สนามบินกับที่สแกนที่โรงแรมต่างกันตรงไหนครับ
การสแกนที่สนามบินนะคะ ก็จะเป็นการคัดกรองของผู้ที่เข้าพื้นที่เกาะสมุยตามคำสั่งของจังหวัดค่ะ ส่วนการสแกนที่โรงแรมก็จะเป็นการคัดกรองของผู้ที่ใช้บริการในส่วนของโรงแรม ร้านอาหาร หรือกิจการอื่นๆตามมาตรการของสปก.อำเภอเกาะสมุยค่ะ บานาน่าแฟนซียินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ของคุณลูกค้าได้มีการจองห้องพักไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ขอหมายเลขการจองหน่อยค่ะ
เก้าแปดเจ็ดสองห้า ครับผม
ทราบ booking ของคุณลูกค้าแล้วนะคะ เข้าพักวันที่ ยี่สิบสี่ เช็คเอาท์วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ขออนุญาตสอบถามลูกค้านิดนึงค่ะ ว่าลูกค้าได้ทำการสแกน คิว อาร์ Code ของสมุย Health Pass ไว้หรือยังคะ
ครับผม ลงทะเบียนไว้ครับ แต่ว่าพอดีไม่ได้แคป คิว อาร์ Code ไว้ครับ มีทางปฏิบัติอย่างอื่นไหมครับ
ในกรณีที่ผู้ใช้บริการไม่ได้บันทึก คิว อาร์ Code ประจำตัวไว้ ผู้ใช้บริการสามารถแจ้งเลขบัตรประชาชน หรือหมายเลขพาสปอร์ตแทนได้ และเมื่อแจ้งเรียบร้อยแล้ว
ขอทราบชื่อนามสกุลของผู้เข้าพักค่ะ
ผมนายตรวจสอบระบบครับ
โอเค ข้อมูลถูกต้องค่ะ บานาน่าแฟนซียินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ คุณลูกค้าได้มีการจองห้องพักไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับจองห้องพักผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมไปแล้วครับผม
ขอหมายเลขการจองหน่อยค่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้าสี่สี่ครับผม
เจอ booking ของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าพักวันที่ ยี่สิบสี่ เช็คเอาท์วันที่ ยี่สิบหก สามวันสองคืนนะคะ ขอสอบถามคุณลูกค้านิดนึงนะคะ ว่าลูกค้าได้ทำการสแกน คิว อาร์ Code ของสมุย Health Pass ไว้หรือยังคะ
ยังไม่เคยทำการลงทะเบียน คิว อาร์ Code ของสมุย Health Pass เลยครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตคุณลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
สแกนคนเดียวได้ไหมคะ
ต้องสแกนทั้งสองท่านเนื่องจากเป็นมาตรการของสปคอำเภอเกาะสมุยนะคะ เพื่อเป็นการคัดกรองในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เข้าพักในกลุ่มของโรงแรมร้านอาหารหรือกิจการอื่นๆ เพื่อสะดวกในการติดต่อไทม์ไลน์ของคุณลูกค้านะคะ จะเป็นการง่ายต่อการติดต่อไทม์ไลน์ถ้าเกิดลูกค้ามีการติดเชื้อ ลูกค้าก็จะได้ทราบว่าลูกค้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของกลุ่มไหนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้ากล้องเว็บแคมได้เลยค่ะ ขอทราบชื่อผู้เข้าพักทั้งชื่อและนามสกุลค่ะ
นางสาวทดสอบค่ะ
โอเค ลงทะเบียนถูกต้องค่ะ
นายสมศักดิ์เจียมสุวรรณครับ
โอเค ข้อมูลถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหารใบตองค่ะ ลูกค้ามี คิว อาร์ Code ของสมุย Health Pass หรือยังคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้ามี คิว อาร์ code ของสมุย Health Pass หรือยังคะ
ยังไม่มีเลยครับผม
ขออนุญาตลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ